มาแล้ว ลุคใหม่วันนี้เธอถ้าลุกวันนี้เจอ มาแล้ว มาแล้วด่ากันถล่มทั้งเมืองเขามาแล้ววันนี้เปลี่ยนชุดแล้วเมื่อวานไปศาลหลักเมืองเป็นผ้าไทยวันนี้ชุดอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวมีคนทำเองอ่ะเดี๋ยวมีคนทำเขาเรียกอะไรนะ zoom in zoom in เขามีทำคนทำคลิป zoom in total look ท่านนายกรัฐมนตรีอ่ะไม่เราไม่ว่าชุดกันแต่วันนี้ อาสนะคงร้อนแล้ว เพราะว่าเนี่ยเขาไม่ว่างอย่าไปด่าเขาเขาทำงานเนี่ยยุ่งมากเลยต้องตั้งครม.ด้วยไหนนโยบายของพรรคนโยบายรัฐบาลยังไม่เสร็จเลยค่ะเนี่ยตอนนี้ก็ให้รัฐบาลรักษาการนายกรักษาการก็มีนี่ค่ะรัฐมนตรีรักษาการก็มีนี่ค่ะดิฉันจะไปดิฉันยังไม่ได้ปฏิญาณตนยังลงไม่ได้ค่ะโดนด่าเยอะเว้ยโดนด่าเยอะมาแล้วนะฮะ อุ๊งอิ๊งนี่ ฉันบอกเธอแล้ว ว่าอย่าเรียกว่าฉันว่าอุ๊งอิ๊ง ฉันไม่ใช่อุ๊งอิ๊งอย่างนี้นะฉันชื่ออิงซึ่งแปลว่าหมึกมีคอควายกระรันด้วยจ้าเพราะว่าถ้าอิงของแท้ต้องตามด้วยควาย จำง่ายๆนะจ๊ะเขียนอุ๊งอิ๊งแบบนี้แปลว่าอันนี้ไม่เชื่อฟังที่เขาประกาศไว้เขาขอความร่วมมือทุกสื่อวิธีสังเกตสื่อนะจ๊ะถ้าเขียนอย่างนี้ก็อย่างน้อยก็แปลว่าเป็นสื่อที่อุ๊งอิ๊งยังไม่มีควายตามเพราะว่าอิงของเขาให้เขียนอสระอิงอเลข7และคอควายกรันคือของแท้ต้องมีควายปิดท้าย อุ๊งอิ๊งรวยน้ำท่วมแพร่น่านพรุ่งนี้รอหน่อยนะจ๊ะน้ำขึ้นชั่วโมงละ5เซน10เซนแล้วตอนนี้รอหน่อยนะชาวบ้านใครที่น้ำจะมิดหลังคาแล้วว่ารอนิดนึงช่วยเขย่งเท้ารอหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้อุ๊งอิ๊งอุ้ยอิงไปแล้วนะคะพรุ่งนี้อิงจะไปนะจ๊ะตอนนี้ เอาใจช่วยค่ะเอาใจช่วยเนี่ยเดี๋ยวรอเสื้อรอบูทแป๊บหนึ่งเร่งช่วยประชาชนเท่าที่ทำได้อ้าวตอนนี้เท่าที่ทำได้เหรอ แค่เท่าที่ทำได้เหรอเองมีอำนาจล้นฟ้าขนาดนี้ปิดบ้านปิดเมืองขนาดนี้วงจรปิดก็ดับได้หายป่วยก็ป่วยได้ไอ้ไม่ป่วยก็ป่วยฉับพลันก็ได้ไม่ต้องไปศาลก็ได้อภินิหารจะหมดโทษหมดคุกสิ้นเดือนจะหมดโทษวันที่10วันที่12ได้หมดเลยทำได้แค่นี้มาฟังนะครับนะฮะตอนนี้น้องนารีขี่แพหยวกอิงอิงออกมาอธิบายว่ารอหน่อยนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
พรรคเพื่อไทยด้วยนะคะก็มีความห่วงใยโดยฉันเองมีความห่วงใยอย่างมากนะคะในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งเลยเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหน้ำท่วมหนักแล้วก็มีหลายช่วงหลายตอนที่ต้องลุ้นเรื่องของคนด้วยที่ไปติดอยู่อะไรอยู่นะคะ จริงๆก็ได้คุยกับทางสสทางเลขาพรรคทั้งหมดว่าพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้จะไปลงพื้นที่นะคะ แพร่กับน่านก่อนนะคะแล้วก็ จะไป2จังหวัดนี้แล้วก็ไปกับทางสสค่ะแล้วก็ในส่วนของภาครัฐบาลเองเนี่ยทางคุณภูมิธรรมที่เป็นผู้ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะลงพื้นที่ในวันอาทิตย์ ซึ่งก็จะแยกกันอย่างชัดเจนก็จะดูว่าสามารถช่วยพี่น้องประชาชนได้มากแค่ไหน แล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวเนี่ยก็ขอส่งแรงใจไปเป็นอย่างแรกนะคะ แล้วก็ได้คุยกันในพรรคเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มีสสหลายท่านจากทางภาคเหนือก็ลงพื้นที่กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยินดีด้วยจ้าประชาชนที่เลือกมาพรุ่งนี้จะได้เห็นโฉมนะนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เพราะต้องรอพระบรมการปลดเกล้าถวายสัตย์ปฏิญาณครม.ก่อนจ้าครม.ก็ตั้งกันอยู่ลุกไปได้ที่ไหนต้องดูว่าพรรคร่วมใครได้ใครไม่ได้ใครเอาเข้าใครออกเนี่ยตอนนี้ยุ่งมากเลยค่ะไม่ว่างเลยค่ะแต่สังเกตนะเสื้อกลีบงงใช่งานยุ่งจนเสื้อกลีบงงเลยค่ะนี่ใครเขียนว่าอึ่งไข่เขาชื่อเขาอีด้อมอึ่งไข่ เขาเรียกอึ่งไข่ตอนนั้นมันท้อง ฉายาที่ตอนแรกผมถามไงใครว่าด้อมอึ่งไข่สมัยผมจัดบูสกายคนก็เขียนไงผมก็ไม่รู้ไง ด้อมอึ่งไข่อีด้อมอึ่งไข่อีพวกส้ม อีส้มมันเรียกอีพวก ควายแดง อิงที่มีควายกระลันเนี่ย มันเรียกอีด้อมอึ่งไข่คือมันด่ามันเป็นมันเหมือนเรียกเราสลิมมันเรียกอีด้อมอึ่งไข่ด้อมของอีอึ่งไข่ แต่ก็บอกเนี่ยพรุ่งนี้เขาจะไปแล้วนะอย่ามาว่าก็นะพรุ่งนี้ จะได้ชมบุญบารมีเขาแล้วนะจ๊ะ นี่แต่ขอบอกนะพรุ่งนี้เธอไปเดี่ยวเธออย่าให้พ่อเธอไปนะเพราะอะไรป่ะพ่อเธอไปเขาแย่งซีนเธอ ดีให้พ่อมันทำไปที่ผมบอกไงวิธีให้ไอ้คนชั่วมันทำลายตัวเองอ่ะยื่นไม้ยื่นกล้องให้มัน ตอนนี้ พ่อมันอะแย่งซีนลูกมัน ทำไปเยอะๆเยอะๆดีดีนะ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอีลูกก็ปฏิเสธไม่ได้ไงถ้าเราเป็นลูกทำไงจะไปไล่พ่อเหรอเราก็ต้องแบบเราก็ต้องหาบทบาทใหม่พ่อไปทางนี้ฮะฉันก็ไปทางสวยฉันละกันฉันไปทางสันฐานครกฉันอะซอฟต์พาวเวอร์โอ้ยชุดสวยกระเป๋าอะไรดูกระเป๋าอิงสิคะกระเป๋าตาจันเข้ามาค่ะเนี่ยอันนี้ ผลิตมาจากชุมชนนั้นนี้นะคะเดี๋ยวฉันไปเดินมิลานนะคะเนี่ยไปเลยนะอย่ามานั่งแบรนด์นงแบรนด์เนมไม่ได้จะไปขายของให้ฝรั่งเศสได้ไงอิตาลีได้ไง <laughs> ใช่ฉันเพิ่งรู้ตัวฉัน ฉันเป็นเจ้ากรรมนายเวรฉันเดินจูงมือกับคุณยายเนื่อมมาเลยเนี่ย <laughs> ฉันเดินจูงมือกับคุณยายเนื่อมอย่านึกนะคุณยายเนื่อมเห็นเงียบๆเงี้ยตั้งแต่ปี33ตอนนี้ปี67 34ปีมาแล้วคุณยายเนื่อมบอก34ปีแก้แค้นยังไม่สายคุณสนธิบอก10ปีลูกผู้ชายแก้แค้นไม่สายคุณยายเนื่อมบอกลูกคุณยาย34ปีแก้แค้นยังไม่สาย <laughs> ปรากฏอันนี้เอาความจริงเนี่ยนะฉันไม่ได้พูดเองเพราะว่า นายกรักษาการภูมิธรรมเขาบอกเนี่ยไอ้พวกสื่อพวกนี้ทำให้ประชาชนตกใจฉันพูดความจริงเพราะอะไรเธอต้องรีบยกของ เอาแค่นี้ก่อนนะแมเนเจอร์ออนไลน์ชี้น้ำป่าเวียงสาทะลักจนน้ำยมขึ้นสูง11เมตร ล้นเกินคาดท่วมแพร่ทั้งเมืองจ่อหลากลงศรีสัชนาลัยนี่ไงเป็นไปตามที่ฉันพูดไหมเนี่ยเนี่ยฉันเป๊ะเลย น้ำมันก็ต้องลง ไหลมาทางแพร่แล้วไปไหนสุโขทัยศรีสัชนาลัยไง มันต้องพูดความจริงเขาจะได้ยกของ จะได้ป้องกันอพยพ หรือยังไง เพราะอะไรจำได้ไหมอันนี้เล่าเดี๋ยวเกือบลืมไงเอาง่ายๆแหละเมืองเอกสมัยน้ำท่วมเอาอยู่อ่ะมึงเอากันอยู่ไงเมืองเอก เพื่อนฉันนะเก็บเหล็กไว้ที่นั่นเหล็กไปถึงเหล็กเส้นน่ะเขาเป็นบริษัทเหล็กเส้นนะเข้าใจไหมเหล็กเส้นใส่เข้าไปในเสาเนี่ย เหล็กเส้น มันเยอะแบบ เป็นโกดังอ่ะเป็นโรงงานอ่ะเขาเก็บไว้ที่ซอยอยู่ในทางเข้าเมืองเอก ตอนนั้นจำได้ไหมมันมีข่าวว่าเฮ้ยน้ำจะทะลักกรุงเทพ อีนาง เอาอยู่ อีนางเอาอยู่อีโง่หนึ่งมันบอกว่ายืนยันค่ะน้ำไม่ท่วมไว้ใจได้ค่ะโอ้ยใครไปปล่อยข่าวรัฐบาลเอาอยู่เอาอยู่จึงเกิดคำว่าเอาอยู่เอาอยู่แปลว่า ไหวไหวเอาอยู่เอาด้วยไหวด้วยเนี่ยปรากฏถึงเวลาน้ำมันท่วมวันที่ถ่ายทอดจำได้ไหมน้ำมันทะลักเข้าซอยเมืองเอกอ่ะ น้ำอยุธยาไหลท่วมธรรมศาสตร์รังสิตก่อนฉันยังไปกอก กระสอบทรายทำถุงยังชั่วให้ที่ธรรมศาสตร์รังสิตจำได้รุ่งขึ้นธรรมศาสตร์แม่ง เขาเรียกอะไรเขื่อนแตก ท่วมธรรมศาสตร์ต้องหนีกันมาดอนเมืองฉันไปทำมาหมดแล้วไปดูรูปก็ได้ ไปกอกที่ธรรมศาสตร์รังสิตอยู่เลยขนน้ำโน่นนี่นั่นน่ะปรากฏธรรมศาสตร์มันน้ำมาเร็วมันแตกมันก็มานี่เมืองเอกไง แต่ตัวเองบอกว่าอีนางเอาอยู่บอกว่าเอาอยู่เอาอยู่เขาก็ไม่ย้ายเหล็กเส้นไงเพราะจะย้ายเหล็กเส้นไม่ใช่อยู่ดีมันขนออกมาแบบเรียกแกร็บด้วยมันต้องไปจองโรงงาน เช่นตอนนั้นต้องคาดเดาว่าเฮ้ยน้ำมันไม่ท่วมมันอยู่ทางไหนสระบุรีชลบุรีอะไรเงี้ย ไปเช่าโกดังแล้วก็ต้องย้ายอีเหล็กเส้นไปเก็บมึงบอกไม่ท่วมเขาก็เลยไม่ย้าย พอไม่ย้ายปั๊บน้ำมันก็ทะลักเข้ามาซอยเมืองเอกแค่น้ำทะลักเนี่ยมึงก็ออกไม่ทันแล้วเพราะว่าจำได้ไหมรถติดทั้งซอยคือคนก็เอารถออกจากบ้านมีแพขี่แพมีที่นอนขี่ที่นอนออกมาก็มีเมืองเอกฮะ จำได้ไหม เพราะนี่คือการไม่พูดความจริงไงมันไม่ใช่การทำลายขวัญแต่ชาวบ้านก็จะรู้ว่าเฮ้ยเก็บบ้านเก็บช่องเฮ้ยยกขึ้นสูงหรือว่าเฮ้ยต้องไปอยู่บ้านอื่นแล้วคนมีเงินเขาจะไปนอนโรงแรมแล้วรถเบนซ์5 คันฉันจะย้ายไปอยู่ตรงที่รถมันไม่ น้ำไม่ท่วมสมัยนั้นนะคนพูดเลยกรุณาเอารถไปจอดบางตึกเนี่ยคอนโดเขาบอกใช่ไหม ให้เอารถมาจอดได้บางที่ให้จอดได้เพิ่มอย่างเงี้ยจะได้อพยพ ปรากฏไม่ทันในเมืองเอกรถจมน้ำหมด เหล็กจมน้ำไปทั้งโรงงานเลย200 กว่าล้าน นี่ไงอีเอาอยู่ไงดอนเมืองเป็นไงไม่ท่วมไม่ท่วมนี่เพื่อนผมพาทีสารสินสมัยนั้นนกแอร์ไปยืนหัวรันเวย์เลยน้ำแม่งไหลผ่านตีไปจนท่วมลานบิน ดอนเมืองจนขึ้นไปถึงท้องเครื่องบินนะมึงบอกไม่ท่วมไง นี่คือความเสียหายเครื่องบินมันยังบินไม่ทันนะ น้ำท่วมถึงท้องเครื่องบินนะ ตอนนั้นก็ไอ้ศูนย์ยังชั่วของมึงอะ ธรรมศาสตร์แตก เอาของมาไว้ดอนเมืองดอนเมืองแตกอีกลอยฟ้องเลยก่อนดอนเมืองจะแตกเป็นไงมึงแย่งกันไง น้ำคนก็บริจาคกองไว้อะจตุพรจองณัฐวุฒิจองเรือมีแปะอีกนะด้วยความคิดถึงจากโถขี้อีทักษิณเรือชาวบ้านบริจาคมาสติ๊กเกอร์มาแปะด้วยความคิดถึงจากทักษิณ คนก็ประจานไงจะบริจาคมึงยังโกงเลย ท่วมตรงเสื้อผ้าลอยฟ้องไปหมดดอนเมืองนั่นไงจำได้ไหม ตอนนี้คนยังถามไงคนไม่รู้ทำไมดอนเมืองรั้วมันทึบนักวะ ดอนเมืองอ่ะ สนามบินน่ะรั้วมันทึบเพราะว่ารั้วเนี่ยก็ทำเป็นคันกันน้ำได้ด้วยเป็นคอนกรีตคือถ้าน้ำมาไอ้รั้วดอนเมืองเป็นคันเป็นพนังกันน้ำมันเลยทุบเป็นคอนกรีตอย่างนั้นนะ คนเกิดไม่ทันไง อีส้มทั้งหลายเกิดไม่ทันมันไม่รู้ไงน้ำท่วมเป็นยังไงน้ำจะไหลเป็นยังไงสมัยนั้นใครบริหารจัดการน้ำนี่อีชัดชั่ว อีชัดชั่ว เมื่อม้วนกลับมาใครอีปอดเป็นศพ นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่ามันทำล้มเหลวมาแล้วมันยังไม่เคยมีบทเรียนไง ก็บอกแล้วบริหารไม่ได้มันทำน้ำท่วมประเทศมาแล้ว อีชัดชั่วอีปอดประสบ มันต้องพูดความจริงไม่ใช่มาบอกว่าเนี่ยอย่าทำให้ประชาชนตื่นตระหนกการให้ความจริงไม่ใช่ตื่นตระหนกครับแพร่ เผยน้ำป่าจากเวียงสา เข้าทางร้องกวางน้ำยมสูงเกิน11เมตรแล้ว มวลน้ำล้นทะลักเกินคาดหมายท่วมแพร่ทั้งเมือง ถนนทุกสายจมร้านรวงข้าวของสินค้าเก็บไม่ทันเสียหายยับมันไม่มีการเตือนภัยเหรอเพราะมึงปิดข่าวไง ยังไงก็ต้องลดความเสียหายได้ต่อให้น้ำขึ้นชั่วโมงละ5 เซนเนี่ยมันก็ต้องบรรเทาความเสียหายได้ อันนี้ไม่ทัน เก็บของไม่ทันเพราะว่าปิดข่าว ระหว่างคนที่น้ำท่วมทำอะไร ดูคลิปนี้ฮะไม่ต้องมีเสียงก็ได้ที่ผมให้ดูไงระหว่างน้ำท่วมเนี่ยรักประเทศชาติรักประชาชนน้ำตาไหลเรา dinner talk กันเถอะ เรา dinner talk กันเถอะดูคลิปนะไม่ต้องมีเสียงหรอกฮะ เรา dinner talk กันจะได้รู้ว่าใครเนี่ยมันเป็นใครกันบ้าง dinner talk นะคลิปอาจจะไม่ทันใจเหมือนสถานีโทรทัศน์มันไม่ชุบชับชุบชับหรอกไอ้โปรแกรมเนี่ย เดินกอกระดุมมาเลยเนี่ย ที่ผมบอกไงเก่ง นี่คนตะเรียกคนตะโกนแล้วท่านนายกอ้าวแล้วไม่ใช่อุ๊งอิ๊งค์อะไรคือคนลืมไงพูดง่ายคือไม่ใช่ว่าเขาดีใจแล้วเป็นอดีตนายกคือตอนนี้นายกรัฐมนตรีประเทศไทยคือทักษิณชินวัตรมีใครปฏิเสธบ้าง มึงเก่งไงมึงเก่ง งั้นถนนทุกสายไปหามึงหมดไม่สนใจน้ำท่วมโอ้ยรักประชาชนปานจะกลืนกินเนี่ย มีใครพูดถึงประชาชนน้ำท่วมเมื่อวานสักคำไหมเนี่ย ทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะทั้งในสภามีคนพูดถึงสักคำไหมมีในสภาในสภานะประมาณว่าแบบสสเขาด่านะเราส่งความห่วงใยอีเหี้ยมึงส่งความห่วงใยเขาอยากได้ข้าวผัดกะเพราไก่เว้ยเขาไม่ต้องการความห่วงใยคนที่ส่งกะเพราไก่ให้คือครัวพระราชทานและทหารครับ อันนี้สื่อซึ่งน่าจะเปลี่ยนสีประจำสถานีเป็นสีแดงได้แล้วล่ะไม่ควรสีน้ำเงินน่ะนะ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาไง แต่ผมก็ยังงงให้แต่ก่อนช่องนี้มันน่าจะเปลี่ยนเป็นสีส้มไม่ใช่เหรอ อย่าถามนะกูก็รู้ไส้เยอะนะช่องเนี้ย นี่พูดไปนับหมายเลขพนักงานฉันเป็นพนักงานฉันเป็นพิธีกรเนี่ยฉันว่าตัวเลขพนักงานของฉันเนี่ย ฉันยังมีบัตรอยู่เลย ฉันว่าฉันเนี่ย น่าจะอาวุโสจะสูงสุดแล้วอะดูดิคุณสุทธิชัยหยุ่นซึ่งอาวุโสกว่าอยู่ไหม ก่อนหน้านั้นคุณธนา คนไม่รู้จักหรอกคุณธนาซีอีโอใหญ่ไม่อยู่ หลังจากเนี้ย หลังจากนั้นมาเบอร์บัตรเนี่ย เลขเยอะกว่าฉันหมดอ่ะ เธอเกิดทันไหมอยู่ตั้งแต่สมัยดร.วิทย์ยังอยู่อ่ะสรยุทธ์ยังอยู่อ่ะ เธอเกิดทันไหม จันทราชัยนามเงี้ยรุ่นแรกอ่ะดร.วิทย์สิทธิเวคินยังเป็นพิธีกรเนชั่นอยู่เลยอ่ะรุ่นหนึ่งเนี่ย ก็ไปกันหมดแล้วอ่ะ รุ่นหลังนี่ที่มาเนี่ยต่อเป็นประธานใหญ่ก็จริงนะแต่ว่าหมายเลขพนักงานน่ะเยอะกว่าฉันมาถึงเยอะก็คือทีหลังไง อันนี้ไม่ว่ากันแต่พูดให้ฟังว่านะก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะ แต่พูดให้ฟังว่าเนี่ย หนึ่งคือถ้าคำว่า Vision of Thailand เนี่ย คุณรู้ใช่ไหมว่าวันเมื่อวานเนี่ยคนที่คุณเชิญมามันไม่เป็นนักโทษแล้วคุณรู้ล่วงหน้าใช่ไหม หรือว่าคุณคิดว่าไม่รู้มันเป็นนักโทษฉันก็จะเชิญมา วิชั่นของประเทศไทยมันต้องนำเสนอโดยนักโทษ แล้วต่อยฉันนั่งด่าด่าอย่างนี้เข้ามากันทั่วฟ้าเมืองไทยอ่ะไอ้กบมันจะทำอะไรอ่ะนั่นไหนเห็นป่ะ ไหนอ่ะจะล้ม นายทุนสามานโอ้ยไม่เอาแล้วหรือจะต้องลดค่าพลังงานทวงคืนพลังงานทวงคืนปากท้องประชาชนร้านสะดวกซื้อไม่ต้องทวงก็ไปกันทุกค่ายทุกเหล่าแล้ว ทุกพรรคด้วยทุกพรรคด้วยอันนี้ขึ้นบันไดมาเป็นนางงามให้ดูก็นี่ให้ดูจริงให้ดูคนเดียวคนขวานี่แหละ นะเดินกอกระดุมมันนี่แหละ แปลความหมายเองเอาอีกอันหนึ่งไม่ต้องมีเสียงอันนี้ดูเหมือนกันมาจะได้รู้ว่านอกจากว่ากอกระดุมมาแล้ว อันนี้ให้เห็นว่าจริงๆเนี่ยดูปั๊บควรจะตัดสินใจเลิกจัดรายการได้แล้วคือไม่ใช่กลัวแต่ว่าไม่เกิดประโยชน์ผมว่านี่ดูนะอันนี้ใคร คนที่ไปทวงถามไงจะได้ไหมชัยชนะเดชเดโชไง ชัยชนะนี่คือคนที่ตกลงกล้องวงจรปิดมันเสียจริงเปล่าเขาจะขอไปดูชั้น14ได้ดูชั้น9เอ้ยก็มาเว้ยแล้วถามหน่อย ท่านครับผมกำลังตรวจสอบว่าท่านเนี่ยโกหกว่าท่านไม่ได้ป่วยครับ <laughs> มายืนไหว้ประลกประลกรูปหลังก็ด้วยนะ แต่คนก็บอกว่ามันมารยาทเป็นมารยาทมันเข้าใจไหมกบ มารยาท เนี่ยคนเนี้ยชัยชนะเดชเดโชคนซึ่งไป ซุ่มโป่งขอขึ้นไปดูชั้น14แล้วได้เห็นแต่ตูดพยาบาลน่ะเนี่ยท่านครับผมจะตรวจสอบท่านนะไม่ละเว้นดูนะนี่ใครบ้างโอ้เนี่ย เฮ้ยมึงเก่งอันนี้ไม่ประชดมึงเก่งจริงมึงเก่งจริง แล้วบอกเลยถ้ามันเป็นนายกเองได้มันเป็นแล้วเนี่ย ตอนนี้มันทำให้ นายกอุ๊งอิ๊ง ไม่มีความหมายไง แต่ดีแล้วให้มันทำไปนะ มี ประเทศไทยไม่ใช่มีนายกสองคนประเทศไทยยืนยันมีนายกคนเดียวฮะนายกชื่อทักษิณชินวัตรฮะ เมื่อวานคือการแถลงนโยบายฮะเมื่อวานคือการไปนั่งเช็คชื่อครับว่าใครจะได้ร่วมครม.บ้างดูไปดูไปดูไป ดูไปดูไปเนี่ย นั่งในโต๊ะมีใครบ้างเนี่ยอ๋อครบเลยเนี่ยไม่ว่าจะ convenience store นะฮะ supermarket department store นะฮะไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ดิจิตอลอะไรไปจบนี่ผมบอกแล้วเงินดิจิตอลเนี่ยมาจบที่โต๊ะนี้หมด นะเงินดิจิตอลเนี่ยมาจบโต๊ะนี้หมดฮะ โต๊ะเนี้ยครบ600,000 ล้านของเราจะมารวมกันที่โต๊ะนี้อันนี้ประชาธิปัตย์ฮะกับพี่แป้งฮะนี่ไงพี่แป้งบอกเนี่ยเอาของพี่ออกไปเอาผมมาแทน เขาถึงได้บอกไงกอบ มึงเห็นใจกูบ้างสิถ้ากูไม่มานั่งอยู่เนี่ยเก้าอี้กูหาย ไอ้แป้งมันบอกแล้วถ้าพี่เนี่ยไม่อยู่ผมเอาเก้าอี้ผมแทนเห็นปะ อันเนี้ยทำให้เห็นว่าแม่น้ำร้อยสายไหลมารวมกันตรงนี้ อันนี้ครบจริงๆครบจริงๆนะอันนี้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็ต้องแทนด้วยนี้ฮะ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆไหนดูซิไหนดูซิ ไม่ได้ลงทะเบียนถึงไม่ลงทะเบียนท่านก็ต้องจ่ายหนี้ให้ค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแจกเป็นดิจิตอลเป็นเงินสดทั้งหลายคือหนี้ความจริงคือหนี้600,000 ล้านฮะ ความจริงคือหนี้600,000 ล้านไม่ว่าจะจ่ายเงินสดไม่เงินสดใช้หนี้ได้จ่ายไอ้นั่นได้ซื้อลำไยได้ซื้อน้ำมันได้หรือไม่ได้ทั้งหมดความจริงคือหนี้600,000 ล้านครับ ที่คนเสียภาษีเท่านั้นที่ต้องรับผิดชอบคนที่ไม่เสียภาษีเขาก็ไม่ต้องรับผิดชอบแล้วเขาก็มาด่าว่าเราเนี่ยหวงก้าง มันก็ไปไหนไม่ได้จะให้เขาไป เดินลุยน้ำอยู่แพร่น่านลำปางแล้วไงอ่ะเก้าอี้หายเว้ย อันเนี้ย ฝากคุณเด้ทำกราฟิกหน่อยดิ เงิน600,000 ล้านของเราอ่ะไหลมารวมที่โต๊ะนี้ครบเลยเนี่ยครบทุก department store เลยครบทุกทุนเลยครบทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นการเมืองธุรกิจลงตรงนี้หมด แล้วไม่ไปก็ไม่ได้พุ่งจริงถ้ามีงานเมื่อวานถ้าผมเป็นบริษัทมือรัฐผมก็ต้องไปไม่งั้นตกขบวนไม่งั้นเก้าอี้หาย เก้าอี้หายเรือหายด้วย เนี่ย ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะขี้เกียจให้ดูโผครม.ขี้เกียจจะไปดู ถามแล้วกันเนี่ยถามตรงๆเลยถ้าครม.นัดเนี้ยประชาธิปัตย์ ร่วมสังฆกรรมด้วยเนี่ย ฮะ บางคนก็เขียนไง โพสะบัดบ๊อบ เขาทำโพสะบัดบ๊อบนะจริงๆช่องไหนไม่เอ่ยชื่อเลยเดี๋ยวเขาด่าเราเอาเขาทำโพสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบโพสะบัดบ๊อบเขาถามว่าปชป.เนี่ยถ้าร่วมเป็นรัฐบาลแล้วคราวนี้สะบัดบ๊อบแล้วเกิดหรือสะบัดบ๊อบแล้วดับ เอาไม่รู้ไงนี่ผมถามเขาเป็นโพ ผมก็ยังไม่รู้ไปไม่ไปยังไม่รู้นะแต่เห็นไปนั่งกินข้าวอยู่อะก็เมื่อกี้กอดกันกลมเลยกับคุณแป้งอะ คุณแป้งบอกเนี่ยเอาของพี่ออกของผมเข้าเราก็เกาะไหลกันอยู่นั่นน่ะ ไอเนี่ยเช็คชื่อมาสิแต่ไม่ตอบสะบัดบ๊อบโพผมก่อน สะบัดบ๊อบโพ ถามว่า ถ้าประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาล จะสะบัดบ๊อบเกิดหรือสะบัดบ๊อบดับ แต่ไม่เป็นธรรมนะ ทำไมทีประชาธิปัตย์สะบัดบ๊อบสมมติถ้าสะบัดบ๊อบแล้วเขาไปร่วมอ่ะ แล้วไม่รวมไทยสร้างชาติจะสะบัดบ๊อบบ้างไม่ได้เหรอตอนนี้โหคุณขิงทัวร์ลงอ่ะกปปสไง อ่ะเดี๋ยวผมถามจริงเป็นธรรมไหมเนี่ยแล้วทำไมประชาธิปัตย์สะบัดบ๊อบได้อ่ะแล้วคุณขิงสะบัดบ๊อบไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นธรรมอ่ะ ทำไมที่น้องขิงสะบัดบ๊อบบ้างไม่ได้เหรอ ไม่ได้เป็นกปสเว้ยมึงไล่มองทีไรมองคุณขิงแล้วมองเห็นทะลุไปเห็นถึงสุเทพเทือกสุบรรณเว้ย แล้วไปประชาธิปัตย์สะบัดบ๊อบไม่ เห็นมีใครด่าเลยหรือมี <laughs> อันนี้ถามจริงๆอันนี้ถามจริงๆ ไม่ผิดไม่ถูกอะก็เป็นสิทธิ์เขาไง คนที่เลือกประชาธิปัตย์ คนที่เลือกรวมไทยสร้างชาติกูเนี่ยกูเลือกรวมไทยสร้างชาติ <laughs> พูดตรง นี่กูยังดูว่าเดี๋ยวต้องไปนั่งคิดก่อนอีสะบัดบ๊อบโพเนี่ยก็ถามประชาธิปัตย์อะแล้วถามว่ารวมไทยสร้างชาติสะบัดบ๊อบเงี้ยแต่สะบัดมาวาระนึงแล้วไง เอาไงอะ สะบัดบ๊อบ ผมบอกนี่ผมบอกไงนี่ ตัดฉับมา เปิดรัฐสภา ไม่ได้เปิดรัฐสภาเปิดอยู่แล้วถึงวันแถลงนโยบาย <laughs> ซีกฝ่ายค้านเหลือใครนั่งอยู่บ้างอะ ซีกฝ่ายค้านเหลือใครนั่งอยู่บ้าง แม่ชีสีชมพูนั่งอยู่คนเดียวเหรอ ผมถามเนี่ยเกิดเท้งถึงมากินด้วยเมื่อวานเนี่ยยุ่งเลยนะ